จากบทบาทการเป็นดารา นักแสดงกับบทบาทพระเอกละครพื้นบ้านจอแก้ว และอีกหลากหลายผลงานทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ วันนี้พร้อมแล้วกับการก้าวสู่เส้นทางการเป็นศิลปินแบบเต็มตัว ในนามพระเอกละครไทย หัวใจลูกทุ่ง ผลงานทางช่องเจ็ดสีมีดังนี้ 1. ผลงานละครเรื่องตุ๊กตาทอง เรื่องดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง 2. ผลงานละครเรื่องชัยเชษฐ์และเรื่องจันทร์สุริยคาต 3. ผลงานละครหลังข่าว เรื่องสิงห์สั่งป่า ล่าสุด 4. ผลงานละคร เรื่องสิงห์รถบรรทุก และเรื่องหักลิ้นช้าง 5. ผลงานภาพยนตร์ นาคา อวตารกำลังถ่ายทำ 6. ผลงานเพลง โสดอยู่เด้อและสู้ความเหงาไม่ไหว 7. ผลงานพิธีกร รายการไดอารี่และวาไรตี้ช่อง 5 8. ผลงานพระเอก MV เพลงลูกทุ่ง และผลงานล่าสุดดังนี้ 9. กำลังถ่ายละคร และภาพยนตร์โปรเจกต์เพลงใหม่ พระเอกละครไทย รำวงสามช่า 2022 เร็วๆนี้ ต่อจากนี้ไปได้เวลาเติมความสุขและความสนุกสนานกับพระเอกสุดชิว กับฟิวกิติกร ได้เลยครับ